ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ครับ วันนี้ฤกษ์ดี หลายบ้านมีงานแต่ง หนุ่มยืนรดน้ำต้นไม้ กระสุนปริศนาตกใส่หัว สาหัส วันนี้ฤกษ์ดีมีงานแต่งหลายงาน หนุ่มยืนรดน้ำต้นไม้กระสุนปริศนาตกใส่หัว อาการสาหัส ตำรวจนครปฐมเร่งตรวจสอบที่มา เมื่อ 12 นาฬิกาวันที่ 13 ธันวาคม 2564 พันตำรวจโทนิพนธ์ก่อเกียรติตระกูล วัดสอบสวน สภ.เมืองนครปฐม ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมว่า มีคนถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณศีรษะ ได้รับบาดเจ็บสาหัส ขอให้เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ หลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมชุดสืบสวน เมื่อไปถึงพบผู้บาดเจ็บชื่อนายสมปองอุทัยแสน อายุ 38 ปี บ้านอยู่หมู่ 2 ตำบลตากล้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม บาดแผลถูกกระสุนปืนขนาด.22 เข้าที่กลางศีรษะ แพทย์นำเข้าห้องผ่าตัด ทำการช่วยเหลือชีวิตอย่างเร่งด่วน สอบสวนทราบสาเหตุว่า เหตุเกิดที่บ้านของนายสมปอง เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังชุดสอบสวน เข้าไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบว่าบ้านหลังดังกล่าว ตั้งอยู่ริมถนนสายมาบแค อยู่บนเนื้อที่กว่า 2 งาน เปิดเป็นร้านซ่อมกลอนประตูและกระจกไฟฟ้ารถยนต์ ที่หน้าบ้านแบ่งเป็น 3 ห้อง พร้อมที่พักอาศัย จุดที่เกิดเหตุอยู่ด้านหลังของบ้าน ซึ่งเป็นสวนเล็กๆ ปลูกขายไม้ด่าง โดยพบรอยเลือดหยดอยู่พื้น จากการสอบถามนายสิทธิชัย อุทัยแสน อายุ 19 ปีบุตรชาย ของนายสมปองเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุตนอยู่ภายในบ้าน ส่วนแม่อยู่ที่หลังบ้าน และพ่อยืนรดน้ำต้นไม้ในสวน จากนั้นจู่ๆพ่อได้ล้มลง แม่เห็นจึงวิ่งออกมาพร้อมกับสอบถามว่าเป็นอะไร พ่อซึ่งไม่ทราบว่าถูกอะไร แต่มีความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรตกใส่หัวอย่างแรง จากนั้นมีเลือดไหลออกมา พูดไม่รู้เรื่อง ใกล้หมดสติ จึงได้โทรเรียกรถพยาบาลเจ้าหน้าที่ศูนย์มูลนิธินำตัวไปส่งโรงพยาบาลผ่าตัดปรากฏว่าพบเป็นลูกกระสุนขนาด.22 นอกจากนี้นายสิทธิชัยยังเปิดเผยอีกว่า เมื่อประมาณ 2 ปีก่อน สมปองเคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อกวน แข่งรถที่บริเวณหน้าบ้าน โดยนายสมปองได้ไล่ไป จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลับมายิงขู่ขึ้นฟ้า นายสมปองจึงโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง กลุ่มวัยรุ่นประมาณ 50 ถึง 60 คัน ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย นอกจากนี้นายสิทธิชัยยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านของตนเพียง 2 กิโลเมตร ในวันนี้มีการจัดเลี้ยงงานแต่งงานมงคลสมรส แต่ไม่มีใครทราบว่ามีการยิงปืนเพื่อเฉลิมฉลองหรือไม่ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน 7 ได้เดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ หาวิถีของแนวกระสุนว่าตกมาจากในทิศทางใด ต่อจากนั้นได้เดินทางไปยังงานแต่ง ซึ่งทางญาติเจ้าสาวยืนยันว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้า เพื่อการเฉลิมฉลองแต่อย่างใด มีเพียงจุดประทัดเท่านั้น และยังย้ำชัดกับฝ่ายเจ้าบ่าวว่าห้ามมีการยิงปืน ก็ตาม ตำรวจจะสืบสวนสอบสวน เพื่อหาที่มาของกระสุนปืน เนื่องจากวันนี้ภายในหมู่บ้านนี้ยังมีการจัดงานแต่งอีกหลายบ้าน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ฟังแซ่บ NEWS ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ NEWS กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บ NEWS ด้วยนะครับ